มาเฮ้ยเอาว่ะผมได้ HSR ชัวร์ป้าบเลย ใช่ไหมมาแล้วฮะ ศิลาทองอีฟิกครับโอ้ my god เอาว่ะ เฮ้ยศิลาทองเอาละฮะหลังจากที่เพื่อนๆได้ดูไฮไลท์ไปแล้ว ก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆนะฮะแล้วก็แฟนเกม Echocalypse กันด้วยนะฮะแล้วก็มันอยู่กับคลิปโปรเจกต์ของการสุ่มกาชา 30,000 เพชร 30,000 เพชรนะฮะ รู้สึกไม่คุ้นตาเลยนะน้องอีฟิปของเรานะก็เป็นคนของศิลาทองนั่นเองนะก็ จะพูดไงดีทำไมมันไม่เหมือนกับ <laughs> ไม่เหมือนกับต้นฉบับตอนที่ออกมาช่วงแรกๆนะน้องดูดิบเถื่อนมากตอนนี้กลายเป็น น่ารักบ้องเบลไปแล้วอ่ะก็โมเดลออกมาได้น่าสนใจดีนะก็ใครที่รู้จักอีฟิกนะฮะในภาพต้นฉบับเนี้ยก็ไปหาดูกันเองได้นะฮะโอเคก่อนอื่นก่อนใดนะเราไปดูตัวละครที่เรามีก่อนนะก็มีแซส4ดาวนะมียูเรีย3ดาวนะมีไอแคนกิฟต์และก็เฟนลีนะ2ดาวมีออเดดีน่าจอร่าวิเวียวีวีซื่ออยู่กิกินิดบาโปเมดอย่างละ1ดาวนะฮะแล้วก็เป็นพวกที่ยังไม่มีดาวนะอย่างไนท์คามิเลียฮอรัสซาวาการูด้าโมริเนติฟเรจิน่าและสตาร่านะ โอเคก่อนที่จะไปสุ่มกันนะฮะก็เดี๋ยวมารู้จักกับอีฟิกสักนิดหน่อยนะเธอเป็นคนของศิลาทองนะเป็นผู้พิทักษ์ของเผ่าแคสซี่นะเป็นอวตารผู้ใช้ไฟนะก็เรียกได้ว่าป้าคลั่งชอบทำสงครามก็ได้นะคนนี้ใครที่ตามในเรื่องมาก็น่าจะรู้จักเป็นอย่างดีนะ เอาล่ะเดี๋ยวเราจะไปสุ่มกันเลยดีกว่านะแต่ก่อนอื่นนะเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปนี้แล้วนะแล้วอยากสุ่มกาชาด้วยนะอยากสุ่มจังเลยนะตัวนี้อยากมีอยากได้นะก็อย่าลืมนะครับร้านเติมเกมออนไลน์นะร้าน PowerPay ราคาดีถูกคุ้มครบทุกรสชาตินะไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจไหนก็ตามนะคุ้มสุดๆนะครับ แถมร้านเขายังปลอดภัยไร้ refund ร้านกดเอง 100% ลิงก์อยู่ใต้ล่าง description นะครับ จัดมาฮะ10 roll ได้ครับ เหนื่อย คือเมื่อกี้ออกกำลังกายเอ้ยเดี๋ยวอ้าวศิลาทองเอ้ยไม่ใช่นี่มันจากทุย สับสนหมดละ แดนสุริยะบุรพานะซื่ออยู่ของเรานะฮะเอามาได้ทรงอำนาจมา1คนนะ เปิดมาก็ดวงดีซะแล้วนะฮะ roll ที่2ครับวันนี้ดวงจะเป็นของเราหรือเปล่านะฮะก็มารอติดตามกันได้เลยนะ เอาว่ะ โอ้โห มันจะเกลืออะไรขนาดนั้นครับเจ๊ SR ตัวเดียวนะโอเคเดี๋ยวมาอธิบายกฎของการสุ่มกาชานะฮะสุ่ม10ครั้งนะจะการันตี SR 1นะฮะทุกครั้งเลยนะฮะแล้วก็ถ้าสุ่ม50ครั้งนะจะการันตี SSR เนอะแล้วแต่ว่ามันจะออกก่อนหรือเปล่านะโอเคประมาณนี้ไปกันต่อ มีเสียงรถเข้าไมค์ก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ ตัวที่3ครับ โอ้ยแสบกระหูมากมาแล้วยังไงโอ้โหเดี๋ยว มันดีแค่ roll แรกหรือยังไงฮะ roll ที่4ฮะมา roll ที่40ครับยังไง ว้าวโอ้ยมาแล้วดวงเฮ้ยนี่มันเฮมันฮะน้องดีน่า ดีน่าที่รักเอาว่ะเอาว่ะเฮ้ยดวงวันนี้มันยังไงวะเนี่ยโอ้โหแล้ว SR 4ตัวฮะเฮ้ยวันนี้ดวงของข้า เอาอ่ะมา roll ที่5ครับ roll ที่5ฮะ 50,000 เพชร15 roll นะฮะ สีม่วงจะบอกตัวเดียวนะอ๋อ2ตัวฮะ2ตัวโอเคได้อยู่ roll ที่6ครับมาเอาโอเคมาเพื่อน roll ที่6ฮะ ยังไง roll ที่6วาบสีม่วงครับ ตัวเดียวเปล่า3ตัวฮะ HR โอเค SR สีม่วงนะ SSR สีทองนะโอเคไปกันต่อฮะยังไม่หลุดเลยนะฮะน้องอีฟิกของเรายังไม่ออกนะ ยังไงอันนี้ roll ที่อะไรวะเอาสวยลืม7มั้งอ่ะคิดว่า roll ที่7ก็ได้อะ มา roll ที่8ครับเดี๋ยวคุณเห็นซ้ายล่างไหมฮะมันเขียนว่า37/50นะซึ่งถ้าไม่ออก SSR roll ต่อไปนี้ถือว่าเกลือมากนะครับถ้าไปถึง50เนี่ยคือมันจะเกลือเพราะว่าจะพูดไงอ่ะ50คือมันการันตีแล้วไง <laughs> ถ้ามันเลย50ไปนี่โอ้มันไม่ควรเป็นอย่างนี้นะเพื่อนยังไง SSR มาแล้วฮะ จักรวรรดิน้องคามิเลียของจักรวรรดินั่นเองนะ roll ที่ SSR ตัวที่4นะโอเค เมื่อกี้ roll ที่8หรือเปล่าวะ roll ที่เท่าไหร่วะคุณลืมไปละอ่ะต่อไปนะฮะผมคิดว่า SSR ตัวต่อไปที่จะได้ก็จะเป็นน้องอีฟิกเลยนะฮะโอเค roll ที่9แล้วกันอ่ะน่าจะ90 roll แล้วมั้ง ถ้าออกฮาเลยนะฮาเลยอ่ะยัง โอ้โห เดี๋ยว อ่ะเอ้ยอะไรเดี๋ยว passive เด้ง อ่ะมันคืออะไร จู่ๆ passive ก็เด้ง ศิลาทองครับ E10 ออกมาแล้วฮะโอ้โห วิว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  E10 ครับ เมื่อกี้อะไรเด้งก็ไม่ทราบนะฮะ โอเคนะฮะโดยปกติแล้วผมจะสุ่มแค่4 roll ใหญ่เท่านั้นนะฮะ4การันตี SSR 4ครั้งนะซึ่งตอนนี้ผมยังเหลือเพชรอยู่นะเพราะงั้นแถมให้หน่อยสักการันตีอีก1การันตีฮะแถมให้ครับ ได้กำไรกันหน่อยนะฮะเพื่อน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 เนี่ยเฮ้ยยังไงไม่รู้ว่ามันจะหลุดเมื่อ roll ไหนนะฮะถ้าออกมาเร็วก็ยิ่งดีนะมา อันนี้คือมันครบ30,000เพชรแล้วนะฮะเพราะว่าปกติสุ่มแค่4 <laughs> การันตีอะเอา my god ทำไมเล่นงี้เนี่ยลูก มันเกลือมาก มาเฮ้ยเอาว่ะผมได้ HSR ชัวร์ป้าเลยใช่ไหมมาแล้วฮะ ศิลาทองอีฟิกครับโอ้ my god อีฟิกตัวที่2เอาว่ะ เฮ้ยศิลาทอง ทาเลเวสโอ้ my god 2ตัวติดฮะตัวใหม่ด้วยทาเลเวส เอาว่ะ เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะเซอร์ไพรส์เฉยฮะโอเคนะเดี๋ยวมาสุ่มอย่างอื่นกันต่อนะความนี้เป็นปรับความถี่ชุดเอ้ยทุยปรับความถี่ชุดลบนะเป็นอาวุธของอีฟิกนั่นเองนะฮะไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะมาดูยังไงเอาวะได้ใช่ไหม อาวุธของอีฟิกฮะเอาว่ะ ด้านหนึ่งนะโอเคก็สามารถเล่นอีฟิกได้ชิวๆเลยนะฮะอันนี้ข้ามมันไป อันนี้เป็นกระชากายปองนะฮะไม่รู้ว่าจะได้ SSR หรือเปล่านะมา ใช้ได้ก็ดีนะฮะแต่ว่ามันก็อาจจะคุ้มมั้งเปิดยังไงเนี่ย มันอ๋อ <laughs> โทษเอาว่ะโอเคก็ถือว่าดีอยู่นะฮะโอเคนะมาสรุปกันนิดนึงนะเมื่อกี้ได้อะไรมาบ้างเนาะก็มีดีน่านะฮะได้1ตัวนะตอนนี้ดีน่าเรา2ดาวแล้วนะฮะแล้วก็มีอีฟิกนะฮะนี่อีฟิกนะก็ได้เป็น2ตัวนะก็1ดาวแล้วโอเคนะฮะตัวต่อไปนะน้องซื่ออยู่ของเรานะก็กลายเป็น2ดาวแล้วนะฮะหลังจากที่ก็อยู่1ดาวมานานนะเนอะ ต่อไปนะก็เป็นชนชั้นสูงนะก็เป็นชนชั้นสูงนะของทางจักรวรรดินะฮะลูกหลานของชนชั้นสูงนะน้องคาเมเรียนะฮะก็กลายเป็น1ดาวแล้วนะหลังจากที่ไม่มีดาวอยู่นานนะของเราและตัวสุดท้ายนะตัวที่6นะฮะ SSR ที่เราได้ตัวที่6ภายในคลิปนี้นะก็คือน้องทาเรเวสนะฮะก็โอ้โหกว่าจะได้มานะฮะก็สุดยอดจริงๆนะ โอ้โหลิงก์ครบเลยนะฮะ อ่ะสำหรับวันนี้นะฮะต้องขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะเราอยู่กันมานานแล้วนะฮะสำหรับคลิปนี้นะเพื่อนๆสนุกกันหรือเปล่านะรู้สึกว่าคุ้มค่ากับผมบ้างหรือเปล่านะช่วงนี้ดวงขึ้นดวงขึ้น SSR 6ตัวฮะโอเคก็เกิดไว้เพียงเท่านี้ดีกว่านะฮะเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะแล้วก็สำหรับ story event ภายใน30นาทีนะเดี๋ยวรอเพื่อนให้เพื่อนๆรอนิดนึงนะอีก 2-3 วันจะลงแน่นอนครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ